ไอ้
สมาชิกผมครับ เส้นทางก็มาทาง เขาคิชฌกูฏนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย คือเขาพระบาทพวงที่มาสักการะกันนะครับ แต่เราต้องเลยไปอีก ถนนดีครับ ถ้าใครจะลองมาเที่ยวดูแถวๆนี้
น้ำตกอะไร เอาว้าว
พวกเราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับจะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะจากสะพานเมื่อกี้นี้ สวนกำนัน นี่ครับ ทางเข้าจะเป็นทางดินๆอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไป เข้ามาถึงก็จะเจอนี่ครับ ถึงแล้วครับ นี่เราติดต่อกับพี่เขาไว้แล้วนะฮะ สวัสดีครับ นี่เจ้าของครับ ครับขอบคุณครับ อันนี้กำนันกับ สามภรรยากำนันนะครับ นี่ดูครับ ตรงนี้ก็แคมป์ได้นะ ก็จะมีพื้นที่ เต็นท์พื้นลานแคมป์ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมขับไปพาไปดู ดูน้ำกำลังสวย ตอนนี้ช่วงเดือน สิงหานะครับ ที่ผมมา ก็ดูตามกันไปเรื่อยๆ ที่กางเต็นท์พื้นอยู่ข้างหน้านี่นะฮะ มีพวกผมมาแล้ว2 คัน เดี๋ยวก็จะตามมาอีกประมาณ เกือบ10 คัน นี่ที่กางเต็นท์พื้นนะครับ นี่ โอ้โหเหลี่ยมยังสวย ตอนเช้าก็จะมีพาไปล่องแก่งเป็นห่วงยางนะครับ นี่ได้เหลี่ยมครับ วิวสวยไหมฮะ ที่นู่นก็เป็นภูเขาทิวเขาของ เขาคิชฌกูฏนะครับ ตรงนู้นแก๊งผมเดี๋ยวมีมาตามมาอีก โอเค ตอนนี้ผมก็ กางอาณาจักรของผมเสร็จแล้วนะ <laughs> นี่ฮะ ทั้งออนนิ่ง ทั้งต่อท้ายด้วยครับ <laughs> ถ้าใครอยากทำตามก็ได้นะครับ แบบนี้มันได้พื้นที่อีกเยอะเลย เฮ้ย นี่ก็พรรคพวกก็กำลังตามมาครับ
เรื่องว่า
ฝนตกครับ
โอ้พอดี
นอนใต้รถ
เช็คช่วงล่าง
เช็คข้างล่าง แก๊งเลยเวลาครับ ฝนตกขนาดนะครับ นี่โหแก๊งผมกำลังง่วนอยู่กับการกางเต็นท์ นี่ครับ ยังรอครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ในฝนตกไปแล้วก็ตอนนี้มากางเต็นท์กันแล้วครับ <laughs> อันนี้คือตรงไกลๆนู้น มีรถตู้2 คันแล้วก็มีอีกเป็นเขามาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็มากันเต็ม น้ำตื้นนะครับที่เห็นเนี่ย น้ำมันจะตื้นๆ เด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะครับ ที่สวนกำนันต้นนะครับ มีที่กางเต็นท์พื้นอยู่ข้างบนนะ ดูรถผมครับนี่สายลุงลัง <laughs> ก็หลังจากที่ผมบินโดรนสัก หลังจากที่ถ่ายภาพที่เห็นสัก10 นาทีนะครับ น้ำมันก็เริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ผมยืนบินโดรนอยู่ตรงหน้ารถตู้ ผมรู้สึกแปลกว่ามันมีน้ำ เข้ามาที่ขา แล้วก็น้ำมันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ ผมก็เลยบอกให้ คนที่เล่นน้ำไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย เพราะว่าน้ำป่าเริ่มมาแล้วครับ ทีนี้พวกผมก็รีบเก็บของกันใหญ่ <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยครับ มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่มาทริปด้วยกัน ก็ช่วย เอารถมาดึงเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะน้ำมันขึ้นเร็วมาก คันส้มนี่ก็คือรถเพื่อนผมนะครับ อันนี้พี่ที่มาจากชุดระยอง เขาก็มาแคมป์เหมือนกัน เป็นรถตู้เหมือนกันนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่ช่วยรถ ผมแล้วก็เพื่อนๆอีกคันหนึ่งขึ้นมาก็มีคันอื่นก็ออกไปทันนะครับ เป็นโฟร์บ้างอะไรบ้าง รถผมต้องลากออกมาจากหลุม นั่นนะครับ ลากออกมาจากหลุมเพราะว่ามันถอยมันจอดอยู่บนหินร่วนๆ พอน้ำมาแรงมันก็ล้อมันก็ติดลม รถผมมันยัง มีเกียร์สโลว์เอาไว้ขึ้นเขานะครับ แต่ยังแพหน้ายังไม่ได้เป็นโฟร์ ดูน้ำครับ อย่างที่เห็นนะจากน้ำใสๆ กลายเป็นน้ำแดงในชั่วพริบตานะครับ ใครที่มาจอดรถก็ต้องระวังนะครับ นั่นคันฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดเพื่อนผมอีกในกลุ่มน้องในกลุ่ม ติดลมอยู่เหมือนกัน โชคดีที่น้ำมันขึ้น ได้ปริมาณหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นอีกนะครับ นี่จากภาพที่เห็น ฟอร์ดไม่ได้โฟร์นะครับ เป็นเพลาเดียวเหมือนกัน ขับ2ล้อหลัง ใครจะมาเที่ยวหน้าฝนก็ระวังนะ อย่าไปจอดริมน้ำมากนะครับ ถ้าเกิด ฝนไม่ตกไม่อะไรก็ยังพอได้อยู่
ไอ้ไม่ต้องปั่นเลยให้รถมันดึงขึ้นไปเลย เหยียบเกียร์เหยียบคลัตช์ไปเลยเหยียบคลัตช์ไปเลยเดี๋ยวแกปั่นแล้วมันจะหมุน
ดูภาพเอาครับ
แกปั่นมันจะหมุนฝังแก
ข้างบนที่คนที่มาแคมป์ด้วยก็ช่วยกันลุ้นครับว่าจะช่วยกันขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ ส่วนพวกผมก็มีตกใจบ้างเล็กน้อย แล้วก็ เต็นท์ก็รีบเอาขึ้นไปนะครับ แต่ก็ยังแบบว่า มีสติกันอยู่นะครับ แบบไม่ได้แบบว่า
โอ้ยดูน้ำไหลดูน้ำไหล
ทำอะไรรีบๆลนๆนะครับ ต้องมีสติเก็บของอย่าให้อย่างอื่นเสียหายนะครับ
ปล่อยเลยไอ้
แล้วก็ประเมินสถานการณ์น้ำไปด้วยในตัว ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่มาแคมป์กันนะ น้ำใจสายแคมป์ก็ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ กับลุยปะล่ะครับ มีเรื่องเล่าตลอด
เหลือฝั่งนู้น
<laughs> นั่นสองคนที่ไปติดอยู่ด้วยครับอาหลาน
เหลือฝั่งนู้นครับ
แต่เดี๋ยวทางเจ้าของกำนันต้นและ ทางลูกชายกำนันต้นก็ขับรถไปรับนะครับ เพราะว่ามันสามารถนั้นได้ แต่หลังจากนี้สัก 2-3 ชั่วโมงมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าฝนไม่ตก ก็จะมีชุดข้างล่างนี่เขาจอดกันอยู่อีกนะครับ แต่ผมก็ย้ายขึ้นไปข้างบนละเดี๋ยวดูภาพเอา
โอ้ เอาขึ้นมาจนรอดครับ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยครับ ผู้ประสบภัยหลายคนเดี๋ยวต้องย้ายขึ้นไปข้างบนนะ เบน ขยับรถหน่อยเดี๋ยวไปขึ้นจอดข้างบนนู่น ย้ายขึ้นมากันหมดแล้วครับทันเวลาพอดี ดูตรงตุ้มเต็น ดูรถผม นู่นคนเล่นน้ำก็ไปอยู่ฝั่งนู้นอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวย้ายรถกัน
ประสบภัยครับ เปียกหมดเลยครับเปียกหมดทั้งคันเลยครับ ออนงออนิ่งผ้า สามเหลี่ยม ข้างหลังนะฮะ ไปแล้วครับ ขึ้นไปตากด้านบนแล้วฮะ
นี่ครับ ย้ายขึ้นมาข้างบนแล้วยังมีบางส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็พอดีมี พรรคพวกก็มีลูกเล็กๆมาด้วย เมื่อกี้ประสบอุทกภัยครับ <laughs> เจ้าของที่บอกลุยพระรามมาจะธรรมดาได้ไง <laughs> โอ้เมื่อกี้ครับตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วนะฮะตอนนี้ทุกคนก็เสียวๆครับเลยย้ายขึ้นมาข้างบนกัน โอ้โห <laughs> น้ำขึ้นเร็วมากที่ดู แบบไม่กี่นาทีอ่ะ โอ้โห เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับอย่าจอดใกล้น้ำมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะ โอเคครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เดี๋ยวจัดพื้นที่กันใหม่ ตอนนี้ก็ยังมีชุดที่เขาอยู่ข้างล่างนะครับแต่พวกเราก็ ย้ายขึ้นมาข้างบนก่อน นี่ครับ ของเขิง ต้องเอามาตาก ผู้สไป ลุยพระรามมานี่โหต้องมีเรื่องราวอยู่ตลอดเวลา วิวดีอยู่ครับ ต้องเอามาตากก่อนครับระหว่างนี้ <laughs> จนถึงขณะนี้ก็ น้ำยังแดงอยู่นะครับ อยู่ ครัวรวย
มายังมา
ครัวรวยๆครับนี่พ่อครัว
ครัวลุงรวย
เอ้ยอันนั้นของพี่ปิ๊กเขาอันนี้
เอาเหรอ
อันนี้พ่อครัวหัวรวย
ครัวอะไรกันนี่
ครัวหัวรวยก็ได้
อะไรก็ได้ขอให้มันรวยอะ
อันนี้ต้มอะไรครับเนี่ย
ต้มไก่ลุงรวย งี้ที
ลุยปลาครับมีเรื่องเล่าตลอดครับลุยปลาของเรา
ไอ เมื่อกี้นี้อะไรนะ ไอเรารสชาติจัดจ้านระยะนี้กินได้กินกินไม่ได้ไม่ต้องกินครับผม
นี่ครับ แก๊งลุยปลาครับ <laughs> ย้ายขึ้นมาข้างบนกันหมด นี่ผู้ประสบภัยยืนนั่งยิ้มอยู่นะ <laughs> ปอด แต่ละคนจะทริปแรกของเต็นท์ด้วยนะครับตอนนี้ พามาดูรถ L300 ครับ นี่เพิ่งทำเตียงเสร็จเลยโอ้โห หรูหรา พลังงานพร้อม L300 ครับ คันนี้มีเกียร์สโลว์ด้วย พาไปดูบ้านนี้ครับ เป็นไงครับทริปแรกของการ ของใหม่หมดทุกชิ้น <laughs> ประสบภัยป่ะครับออกหนีทันป่ะ
จะเหลืออะไรอ่ะมีภาพดิ
ดูว่า เมนูอะไรครับวันนี้
ไก่ทอดครับ จากครัว
ใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา
คนละร้อย
เออ
พอเปล่า1 2 3 4 5 6
โอเค จะจัดไปดิ
เรียบร้อยครับขณะนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ฝนตกอีกแล้ว <laughs> ประสบภัยไม่หยุดหย่อนครับได้พักเก็บของแป๊บหนึ่ง
เอาที่นายจัด
ตรงนู้นก็
ที่นายทิ้ง10 บาทแต่นู่น3
แจกไพ่ครับ
อะไรละ
ปิดพื้น
ตอนไอโดนนั้น มีพี่หยกบอยพี่น็อต
ดูจี๊ปครับโอ้โห เต็มระบบครับ ที่นี่ธรรมดาน้ำจะใสนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้นี่ครับมีเป็นจุดๆไปนุ่นยาวไป ทางซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็ การเก็บค่าบริการก็คือ ท่านละ150 บาทสวนกำนันต้นนะครับ ไม่รวมรถไปแล้วนะครับท่านละรถไม่เก็บนะครับ รถไม่เก็บ เก็บคนละ150 บาทถ้าใช้ไฟเพิ่มก็อีกคนละ50 บาทแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแอร์ 9,000 BTU ขึ้นไปเพิ่มอีกคนละ100ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน200ฮะ <laughs> ที่นี่พาเด็กๆมาได้เลยนะครับตอนเช้าประมาณ9 โมง เขาจะพาไปล่องแก่งนะครับเสียคนละ100 บาทมีห่วงยางเสื้อชูชีพแล้วก็หมวกกันน็อกให้แล้วก็มีรถ ขึ้นไปส่ง แล้วก็ไหลมาจนถึงตรงนี้ครับขึ้นไปส่งตรงประมาณสัก 2-3 กิโล แล้วให้เราไหลมา ถึงนี่เลย แล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้ได้เลยน้ำไม่ลึกนะครับน้ำตื้นวันนี้น้ำจะขุ่นนิดนึงฝนตก หลังจากที่ประสบภัยเมื่อวานข้างล่างเนี่ยตรงรถดำรถตู้สีดำ ผมนี่ต้องดึงขึ้นมาอย่างที่เห็น <laughs> ลุยเวลา ลากเวลาเมื่อวานนี้ ดูสมาชิกผมครับ <laughs> เออ เออ น้ำไม่ลึกนะครับน้ำตื้นชุดใหญ่ไปแล้วครับเมื่อกี้ นี่ฮะพี่รถตู้มาเมื่อคืนแล้วครับเมื่อคืนเขาก็เมื่อวานที่ผมติด อยู่ช่วงน้ำป่าเนี่ยเขาก็มาช่วยนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณเขามากนะครับนี่เป็นโฟวินนะครับ โฟวินทั้งคู่เลยนะฮะ ช่วงสั้น รถผมจะเป็นช่วงกลาง ตอนนี้น้ำก็เข้าสู่ปกติแล้วครับ ลุยปะล่ะ วานนี้ลากปะล่ะ อย่า ฮ่าฮ่า นี่ลุยเวลามันต้องอย่างนี้ ย้ายมา ก็จบไปด้วย ความมันนะครับสำหรับทริปลุยปะล่า ขับรถเดินทางออกนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านกันเองครับอยู่ใกล้ๆเมืองจันทบุรี สวนกำนันต้นเขาคิชฌกูฏถ้าใครอยากมาก็ลองดูครับ พิมพ์เข้าเพจสวนกำนันต้น คิชฌกูฏจันทบุรี ก็จะเจอแผนที่แล้วก็มีเบอร์ติดต่อให้เลยนะครับที่นี่เจ้าของเป็นกันเองมากเลย ยังไงก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ ของเต็มรถ